ทีนึงว่าจะเอาสีน้ำเงินหรือว่าสีชมพูเพราะว่าปลายผมอันเนี้ยสำคัญที่สุด
ได้ โอเค ก็คือตอนนี้นะคะฟ้าก็ จะมาฟอกผมในครั้งแรกแบบว่าครั้งแรกในรอบ3ปีหรือ2ปีนี่แหละก็ตอนนี้พี่เขาก็กำลังประเมินอยู่ว่าเราควรฟอกผมประมาณแบบกี่ครั้งเพราะว่า ผมเราก็คือสุดจะทนนะทุกคนเห็นปะมีความว่าเสียหนักมากเพราะว่าช่วงโควิดเราทำแต่สีโฟมมาโดยตลอดแต่ปลายมันจะแห้งเป็นปกติแล้วแต่ตรงโคนอะไรเงี้ยก็คือยังไหวอยู่นะคะสำหรับฟ้านะก็แต่เรามาดูกันว่าผมฟ้าเนี่ยจะไหวสักแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้สึกแบบยิบยิบอะไรใดๆเลยอะ ปกติคือถ้าอย่างเงี้ยคือร้อนแล้วนะร้อนหนังหัว ทาดา ตอนนี้เราก็คือแบบว่าฟอกตรงโคนเรียบร้อยแล้วนะคะ แม้เราก็เหลือตรงปลายปลายเรายังไม่ได้ฟอกนะคะเพราะว่าตรงปลายเรามีสีแบบค่อนข้างที่จะอ่อนแล้วเราก็เลยฟอกตรงโคนก่อนนะคะแต่จะบอกว่าความรู้สึกตอนนี้คือ ไม่แสบไม่เจ็บไม่อะไรเลยแล้วก็จะมันจะมียิบยิบนิดหน่อยนะถ้าใครที่แบบผิวหนังเซนซิทีฟอาจจะต้องแบบมีความรู้สึกนิดหน่อยแต่ฟ้าคือทนได้นะคะคือรู้อยู่แล้วว่าจะต้องแบบมาเจออะไรอย่างนี้นะก็แต่เราไปดูกันว่าสระออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ
ทุกคนคะจะบอกว่าทำไมเวลาทำสีผมทำไมฟ้าถึงต้องกินคาหมุทุกรอบไม่เข้าใจ รอบที่แล้วก็กิน
ก็คือตอนนี้สระผมเสร็จแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวพี่เขาลงสีให้เลยทุกคนลงแบบผมเปียกๆเลย นี่คือครั้งแรกที่เรา
เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราลงไปแล้วปุ๊บมันจะเฟดขึ้นมาเรื่อยๆได้นะประมาณนี้
อ๋อได้ค่ะ เหมือนคนไม่มีคออะ เย้เสร็จแล้วนะคะทุกคนสีที่เราทำในวันนี้ก็คือสีน้ำเงินนะทุกคนมันเป็นน้ำเงินแบบเนี้ยบอกไม่ถูกก็เล่นแสงดีเป็นอมอมม่วงม่วงฟ้าฟ้านะคะซึ่งจะบอกว่าไม่เคยทำสีผมเป็นสีน้ำเงินเลยอันนี้คือเป็นน้ำเงินครั้งแรกนะคะแล้วก็คุณพี่เขาก็แบบเล็มปลายผมให้ด้วยเพราะว่าปลายผมฟ้าเสียเนาะแล้วก็เขาก็มีบำรุงปลายผมอะไรอย่างงี้ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะใส่พวกรายละเอียดราคาไว้ให้ในตอนสุดท้ายนะแล้วก็ที่เนี่ยน่ารักตรงไหนรู้ป่ะทุกคนก็คือแบบ
สมมติถ้าเราทำสีผมทำอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นตัดสระใดนะคะ เราสามารถหยิบพวกแบบเครื่องประดับที่เขาโชว์ไว้อยู่ตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีแบบว่าต่างหูกิ๊บและที่สำคัญแบบทุกคน
มี Invisible ให้ด้วยทุกคน และปกติก็คืออันละแบบเป็น100กว่าบาท คือแบบปังมากปังไม่ไหวเดี๋ยวจะหา insert รูปให้ดูนะคะว่า ผมจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะ
ทุกคนตอนนี้ก็คือแบบประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ เรามาประมาณบ่าย 2เลยร้านก็คือมืดแล้วแต่จะบอกว่าตอนกลางวันคือแบบร้านสว่างมากถ่ายรูปได้สวยมาก
เดี๋ยวจะเป็นฝั่งเคาน์เตอร์นะคะ ก็คือจะมีไฟสองแบบอะ
สมมติถ้าเราโดนไฟส้มอะผมเรามันก็จะประมาณนี้
ไฟสีขาว ไฟธรรมชาติ คือมันเป็นน้ำเงินที่สวยมาก ดูสิ สวยมาก ดูสิ ชอบมาก แต่จะบอกว่ามุมตัวนี้เป็นมุมที่แบบน่ารักมากทุกคน เป็นมุมแบบว่ากระจกเก้าอี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง คือมันสามารถถ่ายรูปได้ คือเหมือนมาคาเฟ่เลย เราสามารถถ่ายรูปแล้วก็ นั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ
ทำผมเสร็จแล้วนะคะ ที่จะเป็นกิมมิคของร้านก็คือทุกท่านที่เข้ามารับบริการจะต้องเลือกนะคะเครื่องประดับนะคะ
นี่ ใช่น่ารักมาก
ไม่ว่าจะเป็นตุ้มหูยางมัดผมหรือว่ากิ๊บก็ได้ เพื่อให้เข้ากับลุคใหม่ที่เพิ่งทำไปค่ะ
คือไม่ว่าจะตัดสระหรือทำอะไรก็หยิบได้
ได้หมดสระใดก็ได้ตัดก็ได้ทำสีได้ยืดได้หมดก็สามารถรับได้นะคะ
ทำสี เพราะว่าเข้ามาร้านนี้ต้องออกไปแล้วแล้วยังไง
ต้องยอชินต้องแบบสวยต้องแบบสวยเหมือนสาวเกาหลีนะคะ
ยอชินซาลอน ใช่ออกไปแล้วก็ต้องสวยทุกคนใครที่เข้ามาที่ยอชินซาลอนนะคะ ก็
มากันได้ที่นี่อยู่ที่ไหนคะ
ที่นี่อยู่ที่ซอยพหลโยธิน 8 ค่ะ สามารถปักหมุดยอชินซาลอนได้เลยใกล้ๆอารีนะคะ
อ่ะเปลี่ยนมุมเพื่อความสวย ก็เดี๋ยวเรามาตอบคำถามที่คนน่าจะอยากรู้ก็คือเกี่ยวกับราคา
ค่ะ
ราคานะคะตัดผมทุกทรงทุกแบบทุกความยาว 700 บาทเท่านั้นค่ะ
อ่ะ เริ่มต้น700 บาท
ราคานี้รวมออกแบบทรงผมให้ แล้วก็สระตัดแล้วก็เซ็ตทรงสวยจะม้วนรอนจะหนีบทรงจะทำได้หมด 700 บาทเท่านั้น
ได้หมด
แต่ถ้าทำสีอะค่ะ จะเริ่มต้นที่ประมาณ 2,500 บาท แต่ละความยาวนะคะก็จะต่างกัน ถ้าเกิดฟอกก็จะมีส่วนต่างเพิ่มนิดหน่อยค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาประเมินก่อนได้ที่
ใช่
LINE แอดค่ะ
ผมของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะอย่าก็ทักมาปรึกษาแบบทางไลน์ของที่ร้านได้เดี๋ยวฟ้าจะขึ้นเอาไว้ให้ทุกอย่างเลยนะคะ
ใช ได้แต่บอกได้เลยว่าราคาของร้านเราถือว่าน่ารักมากๆของน้องฟ้านะคะจะเป็นผมประมาณไซส์
ใช่ราคาน่ารักมากประมาณเท่าไหร่
L นะคะ
ไซส์ L
จะฟอก2รอบแล้วก็จะทำทรีทเมนต์1รอบด้วยแล้วก็จะลงสีนะคะแล้วก็ตัดด้วยนะคะ
ตัดด้วย
ราคาอยู่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000ค่ะ
ประมาณนี้
ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้แบบผมยาวขนาดน้องฟ้าแล้วก็
สั้นกว่านี้
ทำสีที่มันเป็นแบบเอาง่ายๆไม่ได้แบบว่าต้องฟอกเยอะขนาดนี้อย่างเช่นโทนน้ำตาลโทนช็อกโกแลตก็อยู่ประมาณ 3-4 พันแค่นั้นเอง
ไม่ได้แรงมากทุกคนตามนี้นะคะไลน์แอด
แล้วก็วันนี้พิเศษเลยก็คือคนที่ follower น้องฟ้าใส
พิเศษเลย ใครที่ดูคลิปนี้หรือว่า follower
เดี๋ยวพี่ซอนจะ ให้ส่วนลดพิเศษทักมาได้ใน LINE แอดค่ะ
ทักมาได้
บอกว่ามาจากน้องฟ้าใสเดี๋ยวซอนจะลดให้
โอเคเป็นจำนวนประมาณสักเดือนหนึ่งหลังจากลงคลิปนี้แล้วกันเนาะก็มาเอาส่วนลดที่ได้นะคะเราทำเป็นสีน้ำเงินเราก็จะเลือกกิฟต์สีน้ำเงินไปนะคะเพื่อความแบบสุดปัง
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ โอเคลูกค้าทุกอย่างเลย